สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับเมย์อีกแล้วนะคะ ใน Mayree in Germany นะคะ ก็วันนี้เมย์มีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับน้องหมาค่ะ ว่าก่อนที่จะรับน้องหมามาเลี้ยงที่ประเทศเยอรมนีนี้ต้องทำอะไรบ้างนะคะ ค่ะ สิ่งแรกเลยนะคะ ของน้องหมาที่นี่นะคะ การที่จะหาน้องหมามาเลี้ยงสักตัวเนี่ย คือไม่ใช่ว่าเดินไปที่ตลาดนัดเหมือนบ้านเราแล้วก็ไปเลือกมาไม่ไม่ได้นะคะ ที่นี่ไม่มีนะคะ
การขายน้องหมาตามตลาดนัดเหมือนบ้านเรานั้น เป็นสิ่งผิดกฎหมายที่นี่นะคะ เราสามารถหาซื้อน้องหมาได้กับ breeder ทางอินเทอร์เน็ต แล้วก็ทาง magazine ค่ะ และอีกวิธีหนึ่งก็คือรับน้องหมามาเลี้ยงจากศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ค่ะ
ราคาน้องหมาแต่ละพันธุ์นั้นก็ แล้วแต่สายพันธุ์เลยนะคะ ส่วนที่เมย์จะนำมายกตัวอย่างเนี่ยก็คือเอ่อ Greyhound นะคะ ราคาก็จะเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ยูโรนะคะ ถึง สองพัน ยูโร ก็แล้วแต่สีอีกนะคะ อย่างที่สองเลยนะคะ ก็คือ เอ่อน้องหมาที่นี่ทุกตัวนะคะ หรือแม้กระทั่งแมวนะคะ จะต้องฝังชิปค่ะ เพราะว่า มันเป็นกฎของ อี ยู นะคะ ถ้าเกิด เอิ่มเราจะพาน้องหมาไปอย่างเช่นประเทศใน อี ยู อย่างเงี้ย น้องหมาของเราจะต้องมีการฝังชิป อีกประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของการฝังชิปของน้องหมาก็คือ อยู่ในชิปนะคะ เวลาพาน้องหมาไปหาหมออย่างเงี้ย หมอก็จะมีเครื่องยิง ปกติน้องหมาเขาก็จะฝังชิปตรงช่วงคออย่างนี้ใช่ไหมคะ เวลาพาหมาไปหาหมอ พาหมอไปหาหมา หรือพาหมา หรือพาใครไปหาใคร เขาก็จะมีเครื่องยิงนะคะ เขาก็จะเห็นประวัติการรักษาของน้อง เรื่องที่สามนะคะ น้องหมาที่นี่จะต้องจ่ายภาษีค่ะ ใช่แล้วค่ะ คุณฟังไม่ผิด น้องหมาที่นี่มีการจ่ายภาษีนะคะ แต่ก็ ไม่ใช่ภาษีเงินได้นะคะ เพราะว่าน้องหมาไม่สามารถหารายได้ได้นะคะ เยอรมนีเนี่ยเขาจะเป็นประเทศที่แบ่งเป็นรัฐๆนะคะ แล้วก็กฎหมายแต่ละรัฐก็จะแตกต่างกัน แล้วก็ราคาภาษีนู่นนี่นั่นก็ จะแตกต่างนะคะ
อย่างเช่นมิวนิกนะคะ ก็จะจ่ายอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย ยูโรต่อปี ที่บีเลเฟลจะจ่ายอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ยูโรนะคะ
น้องหมาที่นี่จะต้องมีประกันนะคะ ก็ ที่บังคับเลยส่วนมากจะเป็นประกันเอ่อเมย์ไม่รู้ชื่อนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นชื่อไว้ให้เพราะว่ากลัวอ่านผิดนะคะ จะเป็นประกันที่เวลาน้องหมาไปกัดน้องหมาตัวอื่น หรือว่าไปสร้างความเสียหายให้กับคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะ ประกันตรงนี้ก็จะครอบคลุมเป็นคนจ่ายนะคะ
ประกันตัวนี้นะคะก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ ยูโรถึง สองร้อย ยูโรต่อปีค่ะ ส่วนประกันสุขภาพนั้นเราจะมีหรือไม่ก็แล้วแต่นะคะ แต่ก็แนะนำให้มีดีกว่าค่ะ เพราะว่าค่ารักษาพยาบาลที่นี่แพงมากๆเลยค่ะ มีครั้งหนึ่งนะคะ น้องหมาทริกซ่านะคะ น้องประสบอุบัติเหตุนะคะ ตอนวิ่ง ทำให้น้องได้รับบาดเจ็บที่ขาค่ะ ต้องเข้ารับการผ่าตัด ถ้าตอนนั้นไม่มีประกันนะคะ เราจะต้องจ่ายเงินทั้งหมดเป็นจำนวน เจ็ดพัน ยูโรนะคะ สำหรับค่าผ่าตัด แต่โชคดีที่น้องมีประกันสุขภาพค่ะ และนี่ก็คือสิ่งที่ต้องทำทุกวันนะคะ คือการพาน้องหมาไปปล่อยพลังอย่างน้อยหนึ่งครั้งต่อวันค่ะ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอของเมย์ตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบเรื่องราวที่เมย์นำมาเล่าในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้า ขอบคุณค่ะ